ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย มีคำโบราณเขากล่าวไว้ว่าการเริ่มต้นที่ดี ถือว่างานหรือชีวิตสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง หมายถึงว่ายังไง หมายถึงว่าเราเตรียมตัวพร้อม ยะทิสังคัสสะปะตะกัลลัง ถ้ามีความพร้อม ทำอะไรก็สำเร็จ ยิ่งไปกว่านั้นใจพร้อมด้วย ใจใส ใจสบายเบิกบาน ไม่มีเรื่องกังวลใจ ไม่มีเรื่องทุกข์ใจ ที่จะทำให้ใจหดหู่ ที่จะทำให้ใจทุกข์ ที่จะทำให้ใจฟุ้งซ่าน ใจใสอะ สบายสบาย ง่ายๆ เหมือนอย่างที่ท่านเป็นเจ้าภาพในวันนี้ ครอบครัวศรีวรรณวัฒน์ คุณแม่อังคณาศรีวรรณวัฒน์ คุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ คุณภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ เรียกว่าครอบครัวใจใส เข้าใจบุญ เช้าขึ้นมาไม่ทำให้ ตัวเองเป็นทุกข์ ไม่ทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ อันไหนที่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เรื่องราวต่างๆ พยายามขจัดออกจากใจ และก็สร้างบุญกุศล ด้วยการดีกับคนรอบๆข้างรอบๆบ้าน ง่ายๆ ดีกับแม่ ดีกับพี่ดีกับน้อง ด้วยการสร้างสัมพันธไมตรี ที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาสาธุการเป็นที่สุด คุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ คุณภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ ลูกผู้มีความกตัญญูกตเวที แม่อยู่ในกรุงเทพมหานคร สิ่งแวดล้อมความจำเป็น ไม่ว่าจะการดำรงชีพ การเป็นอยู่ อยู่ในที่สูง ขึ้นลำบาก ก็พาแม่ไปอยู่ที่เขาใหญ่ ปากช่อง บรรยากาศดี และได้มีโอกาสเห็นขุนเขา เห็นป่าไม้ทุกวัน ยิ่งไปกว่านั้นอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร นำไปให้อย่างสม่ำเสมอ สำคัญที่สุด ดูแลแม่ด้วยหัวใจ ใครมีลูกอย่างนี้ ถือว่ามีบุญนะ ลูกเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความกตัญญูกตเวที ไปถึงก็ก้มกราบ ไปถึงก็นวด ไปถึงก็เอามือ เอาเท้าไว้ที่หัว วันนี้เป็นวันพญาวัน คณะสงฆ์วัดไตรมิตรวิทยาราม โครงการอู่ข้าวอู่น้ำ อิ่มท้อง อิ่มใจปลอดภัยโควิด ได้รับความกรุณาจากครอบครัวนี้โดยตลอดตั้งแต่เริ่มต้น จากน้ำดื่ม ถวายเจ้าพระคุณสมเด็จทั้งสองรูป ไม่ลำบาก ในการฉันน้ำดื่ม อยู่ที่ข้างตัวตลอดเวลา นอกจากนี้แล้ว คุณศาสนันหารเจริญ นำไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำร้อน พร้อมกับคุณวิรพงษ์เสียวส่วนสินพงษ์ นำเครื่องชงกาแฟมินิเมก ขายทั่วโลก เอาไว้บริการใครไปใครมา คนไหนมาคนไหนไปก็ทานตามอัธยาศัย ทั้งหมดนี้เป็นทานอันไหลหลั่ง นำมาซึ่งประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ขอ คุณแม่ อังคณาศรีวรรณวัฒน์ ได้โปรดรับทราบ ว่าลูกรัก คุณชัยวัฒน์ก็ดี คุณภาวิทยาก็ดี รักแม่เป็นที่สุด ขอให้แม่แข็งแรง สุขภาพร่างกายดี ขอให้ครอบครัวนี้มีแต่ความสุขกายสุขใจ วันนี้ ผัดซีอิ๊ว รสชาติไม่ต้องพูดถึง มะม่วงน้ำดอกไม้มัน สิทธิมัตถุ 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 อิทังพลัง เอตัสมิง รัตนสมิง สัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใด กลับครอบครัวศรีวรรณวัฒน์ด้วยเทอญ